โชคดีนะคะพักผ่อนเยอะๆดูแลตัวเองด้วยรักนะคุณแม่
You leaving us, but you will always be in our heart. Okay?
มิมี่ไปไหน ไปไหนไม่ไกลหรอก เดี๋ยวเรียกใช้ แต่ไงที่ผ่านมาขอบคุณมาก
หมีสวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆสำหรับที่เราได้ทำงานร่วมกัน พี่หมีเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็คอย take care คอย support ทุก outlet ตลอดเวลา
ขอให้โชคดีนะคะพี่หมีอย่าลืมมาซื้อกาแฟนะคะ
สวัสดีนะ มีโอกาสเจอกัน
Hello, goodbye.
ดีเลย คุณหมีขอให้โชคดีนะคะ อย่าลืมคิดถึงกันนะ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ สู้ๆค่ะพี่
อ๋อเหรอ คุณแม่โชคดีนะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่หมีมากเลยที่อยู่ช่วยเหลือพวกเรามาตั้งนาน แล้วก็ไปแล้วก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วก็ได้เจอกันอีกนะคะ แล้วก็ขอให้พี่หมีโชคดี
บ๊ายบาย ครับผมโชคดีนะครับพี่มี่ ครับ
จ้า สวัสดีครับ เต้ยนะครับก็ถ้าให้คิดถึงพี่หมีก็ต้องเป็นผู้หญิงผิวดำไม่ค่อยสวยเท่าเต้ย แล้วก็อ้วนเพราะมีลูกอยู่ข้างใน ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง รักพี่หมีจุบุจุบุ
สวัสดีค่ะน้องหมี น้องหมีเป็นคนที่น่ารัก เวลาขอช่วยงานก็ช่วยได้ทุกเรื่องขอบคุณมากๆนะคะ
โชคดีนะคะคิดถึงนะ บ๊ายบาย
โชคดีนะคะพี่หมี ขอให้ทำงานราบรื่นค่ะ
ค่ะโชคดีเช่นกันค่ะ แล้วเจอกันอีกนะคะ
คิดถึงพี่หมีนะครับ คิดถึงรอยยิ้มของพี่หมี พี่หมีเป็นคนรอยยิ้มน่ารักมากอัธยาศัยดี เป็นคนน่ารัก แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นมิตรต่อลูกน้องทุกคน คิดถึงพี่หมีมากๆนะครับ
นี้แอปพูของให้หน่อยสตูรอนานแล้วเนี่ย
นี้น้ำแตงโมปั่นหวานๆสักแก้วไหมคะ
สวัสดีครับพี่หมีโชคดีนะครับ ขอบคุณทุกๆอย่างที่ช่วยผมขอบคุณครับ
ไม่ต้องลุกเลย
ขอบคุณทุกความช่วยเหลือนะครับพี่หมีโชคดีครับพี่
หมีเอาลายเซ็นซีเซเว่นของพี่โอด้วยค่ะ
ดีนะน้องมีนาได้ลูกบ่าวแข็งแรงนะน้องมีนา
โชคดีนะคะ พักผ่อนเยอะๆ ดูแลตัวเองด้วย รักนะคุณแม่ อ้าวสวัสดีค่ะ พี่หมี พี่หมีจะไปฝั่งนู้นเหรอคะ แต่ว่ายังไงเราก็เจอกันนะคะ ขอให้พี่หมีโชคดี เจอกันที่ MKB ค่ะ